ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องตะวันนะครับ ผมจะพามาล้างถังน้ำมันเก่านะครับ ถังน้ำมันที่เราไป เปลี่ยน ถ่ายน้ำมันมานะครับ ทีนี้ด้านในมันก็มีในพวกน้ำมันเครื่องที่หลงเหลือนะครับ เราอยากเอาถังน้ำมันนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ เราก็เลยต้องมาล้างนะครับ หาวิธีล้างนะครับ อ่า วิธีล้างนะครับ อุปกรณ์ในการใช้ในการล้างครับ มันก็จะมี หินนะครับ หินกรวดนะครับ เป็นพวกหิน แล้วก็ ที่เรามีน้ำยาล้าง อาบน้ำครีมอาบน้ำหรือน้ำยาล้างรถผสมกันนะครับ ผม
มันจะผสมหรือว่าไม่เอา
เพื่อเพื่อใช้ เอ่อ
ไม่เอาหินใส่
เอ่อในในการล้างนะครับ ทำไมเราจึงต้องเป็นเอาหินใส่ เพราะว่าหินเนี่ยจะเป็นตัวที่พาพวกน้ำยาพวกนี้นะครับ ไปเขย่าเขย่าในถังเนี่ยครับ เพื่อให้ถังเนี่ย มันมีแรงเสียดทานเหมือนเราใช้แปรงขัดนะครับ อยู่ในถังเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใช้แปรงเข้าไปขัดด้านในได้นะครับ อ่าเอาน้องตะวันครับ ทีนี้เราเอาหินใส่ก่อนครับ อันนี้ก็ตะวันก็จะเอาหินใส่ด้านในให้ให้ได้ระดับหนึ่งครับ ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ครับ ครับ ต่อไปนะครับ หลังจากเราเก็บ เก็บเศษหินลงไปได้ หนึ่งกำมือแล้วนะครับ ทีนี้อ่ะตะวันเทน้ำยา ล้างน้ำยาอาบครีมอาบน้ำนะครับ ลงไปปึ๊บ ไปในในในถังนะครับ ใส่พอประมาณครับ สักฝากว่าๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องทำแบบนี้หลายรอบนะครับ เราจะใส่ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อืม พอเสร็จแล้วปุ๊บไม่เป็นไรครับ เอามาแล้วก็ ผสมน้ำยาล้าง ล้างรถครับนิดหน่อย ครับอ่าตะวันเทลงไปนะครับ ใน ในในถังเนี่ยครับ ในถังน้ำมันเรานะครับ เรามีอะไรแล้วก็ประยุกต์ใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องล้างนี้หลายรอบนะครับ โอเคครับ พอแล้ว เมื่อเราได้ วัตถุสองอย่างครับ ก็คือจะประกอบด้วยหินอยู่ด้านใน แล้วก็พวก
แล้วก็เขย่าใช่ไหม
น้ำยา พวกครีมอาบน้ำพวกน้ำยาล้างรถที่เรามีนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาไป เติมน้ำลงไปนะครับ อ่านะครับ ทีนี้เราจะเติมน้ำลงไปนะครับเอาตะวันน้ำใส่เลยครับ น้ำใส่พอประมาณนะครับ ประมาณ สักครึ่งลิตรก็พอครับ เราจะได้เขย่าง่ายนะครับ ผมเติมน้ำลงไป
แค่นี้พอยัง
อ่านะครับ พอแล้วครับ ครับ จากนั้นเมื่อเราเติมน้ำแล้วเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาให้สนิทเลยครับ ให้สนิทเสร็จปุ๊บ อืม น้องตะวันเขย่าครับ อืมเขย่า เอ่อค่ะเขย่าครับ อันนี้ก็ เขย่าให้แรงนะครับ บิดซ้ายบิดขวาเลย อ่า
ถ่ายยัง
ครับสำหรับหลังจากเราเขย่าแล้วนะครับ เราก็มาลองเทดูว่า อ่าขวดถังที่เราเขย่าเมื่อกี้เนี่ยมันมี
อุ้ย
น้ำมันออกมาเยอะไหม อืม อ่านี่นะครับ จะเป็นเศษน้ำมันที่เราเทลงมา จริงๆถังเนี้ยผมเขย่ามารอบนึงนะครับเออสองรอบแล้วครับ ให้เรารู้ว่า อ่า ผมเขย่าใช้ใช้เขย่ามาสองรอบแล้ว ก็เลยเขย่าให้ดูอีกครับ เพราะว่ามันมือสัมผัสดูมันยังหลงเหลือน้ำมันอยู่เราก็ต้องเขย่าหลายๆครั้งนะครับทำแบบเดิมนะครับ คือเอาหินผสมกับน้ำยาแบบนี้ก็เขย่าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ถังถังน้ำ อย่างเงี้ยไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกใส่น้ำมันสำหรับ พวกรถ การเกษตรหรือใส่น้ำมันเบนซินหรือดีเซลได้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของถังประเภทนี้เขาก็รองรับการใส่น้ำมันนะครับ ซึ่งมันก็จะ
อันนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ปลอดภัยนะครับผม
อันนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ครับสำหรับวันนี้ก็เบื้องต้นก็เท่านี้นะครับผม